ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่จะต้องเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่อง เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดปัตตานีแต่จะนำคุณผู้ชมทางบ้านไปดูอีกหนึ่งของดีของจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
ของฝากขึ้นชื่อปัตตานีหลายท่านที่บอกว่าไปปัตตานีต้องมีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสกรือโป๊ะนะคะ ซึ่งเป็นของฝาก ขึ้นชื่อของที่นั่นเลยทีเดียว คราวนี้ค่ะที่มาของกรือโป๊ะและการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในพื้นที่เขาบอกว่ากรือโป๊ะนั้นเปรียบเสมือนข้าวเกรียบแห่งท้องทะเลปัตตานีนะคะ แล้วมีการนำมาปรับประยุกต์ใช้โดยเป็นการเรียกว่านำเตาชีวมวลมา เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการผลิตกรือโป๊ะเป็นการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ด้วยสกู๊ปชิ้นนี้น่าสนใจเราลงใต้กันไปที่ปัตตานีให้กำลังใจกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปกรือโป๊ะกันค่ะ
กลางหมู่บ้านเล็กๆริมชายฝั่งทะเลปัตตานีมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนึ่งกำลังเขียนนิยามใหม่ให้กับคำว่าอาชีพและความหวังผ่านกลิ่นของกรือโป๊ะหรือข้าวเกรียบปลาที่ลอยอบอวลไปทั่วชุมชน นางปริซามสะแมประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีบ้านท่าสูตำบลบ้านน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีเล่าย้อนให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่าจุดเริ่มต้นของกลุ่มนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2555 หรือกว่า 12 ปีก่อน แต่เส้นทางของความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ปัญหาใหญ่ที่เจอคืออุปกรณ์การผลิตที่ล้าสมัยและเปลืองพลังงาน โดยเฉพาะเตาอบที่ใช้งานได้เพียง 3 ปีก็ต้องรื้อใหม่ ทำให้ต้นทุนสูงและสิ้นเปลืองไม้ฟืนจำนวนมาก จนกระทั่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเข้ามาให้การสนับสนุนโครงการพัฒนาเตาชีวมวลได้เปลี่ยนเกมการผลิตข้าวเกรียบของชุมชนนี้อย่างสิ้นเชิง
ดีขึ้นมากเลยค่ะทำให้ ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของ ไม้ฟืนลดร่นระยะเวลาด้วยเพราะว่า จากที่เราทำประมาณ ต่อรอบทำประมาณ600 6ต่อวันใช่ไหมคะ650ก้อนต่อวันก็ได้ประมาณ900ก้อน 1,000 ก้อนต่อวันทำให้มีกำลังการผลิตเยอะมากค่ะเหมือนกับว่าทางมอเขาแก้ปัญหาตรงจุดต้องขอบคุณมากๆตรงนี้ค่ะ
วิทยาศาสตร์ที่ลงมาถึงชุมชนรองศาสตราจารย์ประวิทย์คงจันทร์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.อธิบายว่าโครงการนี้เกิดขึ้นจากการสนับสนุนของปตท.เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยออกแบบเตาชีวมวลใหม่ให้ใช้วัสดุทนไฟที่หาซื้อได้ในพื้นที่ราคาย่อมเยาและมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมเพราะนี่ไม่ใช่แค่การสร้างเตาแต่เป็นการสร้างโอกาสเมื่อชุมชนมีต้นทุนที่ต่ำลงและผลิตได้มากขึ้นก็จะมีศักยภาพแข่งขันในตลาดและเติบโตได้ด้วยตนเอง
ก็คือจริงๆโครงการพัฒนาเตาชีวมวลเนี่ยนะครับเริ่มต้นก็คือมี งบประมาณสนับสนุนมาจากโครงการบปทนะครับโครงการวิจัยเชิงพื้นที่นะครับซึ่งทางมอ.วิทยาเขตปัตตานีเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนมานะครับเพื่อการยกระดับเศรษฐกิจ ของพื้นที่นะครับซึ่งก็หนึ่งในนั้นก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตในแต่ละวันนะครับก็เลยลงมาเป็นที่ว่า จะพัฒนาเตาชีวมวลตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับลดการใช้ไม้ฟืนก็คือรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่ามาเห็นเตาตอนแรกก็เขาก็บอกว่าเตาตัวเนี้ย มีประสิทธิภาพดีกว่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยน้อยกว่าตอนทำงานอะไรพวกนี้ครับ
การพัฒนาไม่ได้หยุดอยู่ที่เตาเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการออกแบบโรงเรือนใหม่ ให้มีช่องโปร่งแสง ใช้ตากไม้ฟืนได้ และกันฝนได้ในตัว และการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เกิดขึ้นจริง นอกจากข้าวเกรียบปลาแบบดั้งเดิม กลุ่มยังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นข้าวเกรียบสดสเตอริไลซ์ที่เก็บได้นานถึง 1 ปี พร้อมจำหน่ายในราคายุติธรรม เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เป็นตัวแทนจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ทำให้ชุมชนเล็กๆแห่งนี้เริ่มมีรายได้หมุนเวียนและตลาดกว้างขึ้น
จากปัญหาเรื่องเตาอย่างเดียวแล้วส่วนหนึ่งก็คือปัญหาที่ไม้ฟืนมีความชื้นสูงอะไรแบบนี้ค่ะช่วงที่ฝนตกหน้าฝนมันก็จะพอมาเก็บตรงนี้มันเป็นการตากไปในตัวแล้วก็ลดการเปียกเพิ่มขึ้นจากฝนลดน้ำขังแล้วก็ตรงนี้จริงๆมันก็คือเหมือนเพิ่มพื้นที่หน้างานให้คนทำงานสะดวกสบายมากขึ้นด้วยค่ะบางคนอาจจะมองว่ามันต้องเทคโนโลยีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางอย่างเนี่ยมันอาจไม่ได้ใหญ่มากมันเป็นความรู้ทั่วไปที่ใครๆก็อาจจะรู้อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ลงมาสู่ชุมชนแล้วก็ไม่ได้ลงมาแก้ปัญหาจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นความรู้จริงๆมันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายแต่พอมาใช้แล้วก็ได้ประโยชน์กับชุมชนจริงๆเราก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านจริงๆ
จากข้าวเกรียบปลาเพียงหนึ่งแผ่น วิทยาศาสตร์และความร่วมมือของชุมชนได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ วันนี้ข้าวเกรียบปลาปัตตานีตราชาวเลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีบ้านท่าสูไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งผลิต แต่คือสัญลักษณ์ของความพยายามและพลังของการลงมือทำที่แท้จริงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ สุริยานกแก้วถ่ายภาพ ปิยดา ชยานัย ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีบ้านท่าสูค่ะ เย้